กินข้าวด้วยกันค่ะ
ก็บ่มุมประจมดอก ปลาก็มันกินขมแล้ว
พริกเผา กินข้าวด้วยกันนะคะ เมนูบ้านๆ หอมหอมพริกเผา เดี๋ยวนี้เราก็มีกุ้ง มีปลาจ่อม มีกากหมู มีทอดปลา เหมือนเดิมแล้วค่ะ หน้านี้กินปลา ปลาเยอะแยะ ปลานาค่ะ ปลานา ข้าวด้วยกันค่ะ เพื่อนๆทุกคน กินข้าวด้วยกันนะคะ
มีน้ำบ่ มีน้ำบ่ให้เจ้า
น้ำแห้ง ก็แบบน้ำแห้ง น้ำแห้งจนปลาจีนหลายบกเลย <laughs> ปลาจีนหลายหลาย บ่แม่นแพงเจ้า ทางเจ้าก็มีน้ำนะ แต่ว่าอะไร วัดหงส์ทอง
หงส์ทอง
วัดหงส์ทอง วัดหงส์ทองน้ำแห้ง เขาสร้างวัดยื่นไปในทะเลเนาะ ทะเลสุดลูกหูลูกตา กินข้าวนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ โอ้เผ็ด กุ้งหน่อย กุ้งหน่อย กินกุ้งค่ะ ปรับองศาไม่ได้เลย กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีกุ้ง กุ้งนึ่ง กุ้งแม่น้ำนึ่ง มีกากหมู มีปลาทอด มีปลาจ่อม มีพริกเผาเหมือนเดิม
<coughs> ถ้าไม่อยู่บ้านเล่น เอามุ้งไปซ่อนในทะเล สองตัวน้องสี่ว่ะเป็นถังเป็นถังในถังสี ที่ทำอยู่ มันไม่ใช่ไม่ทำ
ถูกถูก อร่อย อร่อยสิที่มีตัวใหญ่บ่มีกล่องโฟมขายให้เลยบ่ได้เอามา ตัวใหญ่ๆนะโล140
ยามกุ้งเนาะยาม
กุ้งแม่น้ำ
ยามกุ้งก็น้ำบง
คือของฝาก ไปเที่ยวมาเมื่อวาน มาข้าวหนึ่งอะไรคือออกหวานๆกุ้ง ก็หนึ่งยังไงคือออกหวานๆอ่ะ แซ่บดิ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามาก็รับทรัพย์ก้อนโตกันทุกคนทุกท่านนะคะ รับพลังงานบวกพลังงานแห่งความมั่งคั่งพลังงานแห่งความสมบูรณ์พลังงานแห่งความร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ